นี่ อันนี้ลักษณะใบนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ สมบูรณ์ดีอยู่ เนี่ยครับ ปลูกมาประมาณสัก ตั้งแต่ซื้อมาก็ประมาณสองเดือนได้แล้วล่ะ ประมาณสองเดือนได้นะครับ ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์อยู่นะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์อยู่เลยแหละ สวัสดีนะครับทุกๆคน วันนี้ผมอยู่ที่สวนไทรใหญ่นะครับ เป็นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่สวนไทรใหญ่ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในจุดที่เป็นที่เราปลูกเป็นอะโวคาโดไว้นะครับ เป็นอะโวคาโดต้นเล็กๆเลย ปลูกตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ตอนนี้ก็เช้าตรู่ครับ เช้าตรู่เป็นแดดอ่อนๆนะครับ ก็เป็นแดดอ่อนๆมานะครับ นี่ดวงอาทิตย์ วันนี้ผมจะพามาดูต้นอะโวคาโดที่ปลูกเอาไว้นะครับ ที่ปลูกเอาไว้ เพิ่งจะเริ่มปลูกเลย เป็นชุดใหม่นะครับ เป็นชุดใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มปลูก แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าแต่ละต้นเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ เป็นต้นพันธุ์พันธุ์ปีเตอร์สันนะครับ ปีเตอร์สัน พิงเคอร์ตันนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า นี่ เรา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ นี่นะครับ ก็เป็นต้นที่ปลูกไว้ ก็ทำเป็นเสา แล้วก็เป็นพวกกิ่งไม้ล้อมรอบเอาไว้นะครับ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นต้นที่เพิ่งปลูกใหม่นะครับ ก็ต้องมีการบังแดดให้เขาหน่อย อันนี้ก็เป็นวัสดุธรรมชาตินะครับ เป็นพวกใบหญ้าแห้งๆต่างๆ เอามาทำเป็นตัวร่มคลุมเอาไว้ เพราะว่าเพิ่งเริ่มปลูกใหม่ๆเนี่ย เขาก็ยังไม่สมควรที่จะถูกแดดตรงๆนะครับ ก็เลยเอามาทำเป็นบังแดดเป็นร่มให้เขา แล้วก็ไอตัวพวกกิ่งไม้ แล้วก็เชือกที่มาล้อมรอบเนี้ยก็อันนี้เป็นฝีมือของพ่อเขาเองนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเอามากันในพวกไก่ต่างๆนะครับ เพราะที่เนี่ยเขาจะเลี้ยงไก่กัน แล้วก็ไก่บางทีมันก็จะเดินมาทั้งไก่ทั้งหมานะครับ มันก็จะมากัดมาเขี่ยมาเห็นพวกใบหญ้าใบไม้แห้งๆอย่างเงี้ยครับ มันจะชอบมาเขี่ยๆกินตัวหนอน ก็เลยทำเป็นอันนี้ล้อมรอบเอาไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวพอเขาโตสักนิดนึงก็เอาออกนะครับ เพราะมันใหญ่ขึ้นนั่นเอง แล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันครับ อันนี้ก็เป็น ท่อ พี อี ท่อ พี อี แล้วก็มีหัวสำหรับรดน้ำอยู่ตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในโซนแล้ว สำหรับอาโวคาโดตรงตรงจุดนี้ที่ปลูกนะครับ มันเป็นเราเรียกว่าเป็นโซนสิบนะครับ เป็นโซนสิบ ซึ่ง ระบบการให้น้ำก็จะให้น้ำตามช่วงเวลาที่เรากำหนดเอาไว้ แล้วก็ปริมาณที่เรากำหนดเอาไว้ นะครับ ก็คือเดี๋ยว พอถึงช่วงเวลาคือโซนสิบเนี่ยเราตั้งเอาไว้ว่าประมาณว่าก็คือไปรดน้ำตั้งแต่โซนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็มาโซนสิบ ก็คือโซนสุดท้ายที่จะถูกรดน้ำ นะครับ คือโซนเก้าเสร็จปุ๊บแล้วก็มาโซนสิบ อันนี้เดี๋ยวเรื่องของการรดน้ำระบบรดน้ำเนี่ยไปดูในคลิปที่ผมเคยทำมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ในในในคลิปนี้แล้วกัน นะครับ กดดูที่ด้านบนนี้ได้ว่าระบบรดน้ำของที่นี่มันเป็นยังไงนะครับ ก็คือ คร่าวๆก็คือมันเป็นระบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดไปดูในคลิปนั้นนะครับ โอเค มาเราไปดูต้นอื่นกันดีกว่า นี่ครับ มันเป็นชุดที่เราปลูกใหม่ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้มันเป็นคลิปที่ผมพาไปดูพวกหลุมที่ขุดเอาไว้เป็นหลุมขนาด สองเมตรคูณสองเมตร แล้วก็ลึกประมาณหนึ่งเมตรครึ่งนะครับ เป็นคลิปที่เคยถ่ายเอาไว้ให้ดู ไปลองดูคลิปข้างบนนั้นได้นะครับ ก็คือก่อนที่จะมาเป็นต้นตรงนี้เนี่ยก็มีการทำหลุมใหญ่ๆเอาไว้ ไปดูที่คลิปนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้ให้ดูเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นคลิปไหน นะครับ ลักษณะก็เหมือนกันนี่นะครับ ก็เป็นหัวรดน้ำตรงนี้ นะครับ ส่วนเรื่องของปริมาณแล้วก็ความเป็นฝอยก็ก็ปรับที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้รดน้ำแบบแรงมากหรอก เราก็มันเป็นแค่สายน้ำ ที่เป็นสายน้ำเล็กๆออกมานะครับ ปริมาณน้ำก็จะ ขึ้นอยู่กับ จำนวนต้นด้วยแหละ เพราะว่า ในโซนสิบนี้ก็มีมีมีต้นไม้อยู่เยอะนะครับ นี่ อันนี้ลักษณะใบนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ สมบูรณ์ดีอยู่ เนี่ยครับ ปลูกมาประมาณสัก ตั้งแต่ซื้อมาก็ประมาณสองเดือนได้แล้วล่ะ ประมาณสองเดือนได้นะครับ ก็ ค่อนข้างจะสมบูรณ์อยู่นะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์อยู่เลยแหละ โอเค ก็โตไวใช้ได้ครับ ตอนนี้อากาศที่นี่เป็นอากาศ เย็นๆหน่อยนะครับ ตอนเช้าๆอากาศจะเย็นๆหน่อย ก็ สบายๆดี สบายๆดีนะครับ นี่ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง นะครับ ก็เจริญเติบโตดีอยู่นะ เจริญเติบโตดีอยู่ใช้ได้ใช้ได้ นะครับ แล้วก็มีตัวนี้เหมือนกัน เป็นท่อ พี อี แล้วก็อยู่ในระบบน้ำเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเดี๋ยวตอนที่เราไม่อยู่บ้านนะครับ ก็ ให้ระบบน้ำเขารดน้ำไปก็ได้ แล้วก็ตั้งเวลาในจุดที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งตั้งไว้ก็จะเป็น สิบ นาทีนะครับ รดน้ำตรงนี้ สิบ นาที ต่อหนึ่งวันนะครับ อันนี้ลักษณะต้นก็จะเป็น นี่ครับเป็นต้นที่ติด ตรงนี้มาทาบกิ่งตรงนี้แล้วก็ นี่ครับ ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ข้างบนก็เป็นพวก วัสดุธรรมชาติแห้งๆนะครับเอามาทำเป็นบังร่มให้เขาไป นี่ก็มีอยู่ หลายต้นนะครับมีหลายต้นเลย นี่อันนี้ก็เป็นรู้สึกเหมือนอันนี้เป็น ทางที่น้ำเขาไหลออกมานะเพราะเรารดน้ำกันแบบชุ่มๆเลย โอเค อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับลักษณะจะเหมือนเหมือนกันแต่ว่าต้นนี้เนี่ย มีวัชพืชขึ้นมานะครับมีวัชพืชขึ้นมาแบบนี้ นี่ เดี๋ยวเป็นสิ่งที่เราจะต้องจัดการกับวัชพืชตรงนี้ด้วยนะครับ เอ่อตรงต้นหญ้าพวกนี้ครับนี่ ต้นหญ้าพวกนี้ครับก็คือว่า วิธีการที่เราจะกำจัดพวกต้นหญ้าพวกนี้ครับก็คือต้องใช้วิธีการ เอ่อตัดมันนะครับก็คือต้องตัดตัดมันตรงเนี้ย เราจะไม่ใช้วิธีถอนนะครับเพราะว่าการถอนเนี่ย เนื่องจากว่าไอ้ไอ้หญ้าพวกนี้มันมันรากมันมันจะลงลึกนะครับ ลงลึกพอลงลึกเหมือนกันเลยฉะนั้นเวลาการที่ เราถอนมันเนี่ยมันจะทำให้ ให้รากของไอ้เจ้า อาโวคาโดของเราครับมัน มันขาดตามมาด้วยเพราะว่ามันผลมันพันกันอยู่ข้างล่าง นะครับสำหรับต้น อาโวคาโดขนาดเล็กๆแบบนี้ก็แนะนำให้ ให้ตัดตัดหญ้าพวกนี้ออกนะครับคลิปมันออก มันก็จะช่วยลดอาการที่เชื้อโรค ที่อาจจะ อยู่ในดินเนี่ย มันเข้าไปในระบบรากนะครับทำให้ ทำให้ต้นอาโวคาโดเขา เขาตายได้นะครับจากพวกเชื้อราต่างๆเนี่ย อันนี้ก็ต้องต้องระวังตรงจุดนี้ไว้ ไว้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ก่อนผมก็ไม่รู้หรอกเพราะว่า เอ่อ เรา เห็นหญ้าเราก็ถอนออกเลยนะครับไม่ง่ายแต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ที่ต้องต้องระวังเลยก็ต้องขอบคุณทางด้านคลิปของ YouTube ช่องเพื่อนๆเกษตร ช่องอื่นด้วยนะครับที่มาให้ ให้ข้อมูลเอาไว้นะครับอันนี้ก็ต้อง ขอบคุณในสิ่งที่สังคมการแชร์ ใน YouTube คอนเทนต์ใน YouTube เนี่ยก็มาช่วยๆกันแบ่งปันข้อมูลเหล่านี้นะครับ โอเค ส่วนทางแถบๆนู้นนะครับก็เป็นจุดที่ทำเตรียมไว้เหมือนกัน เตรียมไว้ที่จะปลูกต้นอื่นๆนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะ จะจะทำตรงนี้ให้เป็นพวก อินทผลัมนะครับเดี๋ยวจะปลูกอินทผลัมแถวๆนี้ ส่วนเรื่องต้นอินทผลัมที่ผมทำเตรียมไว้ก็อยู่ในคลิป อื่นๆนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปไว้ให้ดูเหมือนกันนะครับก็คือเป็นอินทผลัมที่ผมทำเตรียมไว้ สำหรับการ เอามาปลูกนะครับ แต่ว่าต้นมันยังเล็กอยู่นะครับ มันยังเล็กอยู่ มันก็ยังไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ที่จะเอามา เอามาปลูกบน บน บน บนดินลงดินอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่า ใบ มันยังออกไม่เยอะนะครับ ใบมันยังออกไม่ครบเลย ใบเนี้ย ใบมันยัง ไม่อยู่ในจุดที่ต้องลงดินนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเอาไว้ รออีกนิดนึงนะครับ ประมาณสัก หกเดือน หกเดือนถึง ถึงปีนึงประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผม ทำให้ต้นเขาใหญ่กว่านี้ก่อน แล้วค่อยเอามาลงมาปลูกนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นดินที่ทำเตรียมเอาไว้ นี่ครับ ดินที่ทำเตรียมเอาไว้สำหรับการปลูก อย่างอื่นถัดไป ถัดไป นี่นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ ใกล้กับมะละกอ นู่นนะครับ ก็เป็นมะละกอที่ เป็นพันธุ์พื้นบ้าน แล้วก็เป็นพวกพันธุ์ฮอลแลนด์ก็มีนะครับ นะ แถวๆนู้น นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น เป็นต้นไทร ไทรใหญ่นะครับ สัญลักษณ์ของ สัญลักษณ์ของสวนเรา แล้วก็ชื่อของสวนเรา โอเคนะครับ แล้วก็มีพวกปุ๋ยอยู่ตรงอยู่ตรงนี้ ปุ๋ยคอกต่างๆนะครับสำหรับเตรียมเอาไว้เพื่อ จะใส่โรยเพิ่มเติมนะครับ นี่ก็จะมี มีหลายพันธุ์นะครับ ที่เรามาปลูกไว้ นี่ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็สมบูรณ์ดีอยู่ สมบูรณ์ดีอยู่ครับ แล้วก็เนี่ยครับระบบน้ำก็มีไว้เหมือนกันนะครับ นี่ให้ดูนะครับ มี มีหลายต้น มีหลายต้นที่ทำเตรียมไว้นะครับ ประมาณสัก สามสิบ สามสิบกว่าต้นได้นะครับ โอ้ต้นนี้ค่อนข้างจะ โตเร็วอยู่นะ นะครับ ต้นนี้ค่อนข้างจะโตเร็วอยู่เลยแหละ เนี่ย นี่ใบใหญ่นะครับ พวกต้นที่ใบใหญ่ๆพวกนี้ครับ ส่วนใหญ่จะโตเร็วนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ปีเตอร์สันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นปีเตอร์สันนะครับ โอเค แล้วก็นู่น แถบนู้นก็เป็นโซนมะม่วงนะครับ โซนมะม่วง ที่เราปลูก ผลไม้หลายๆพันธุ์นะครับ เพราะว่าเราต้องการจะให้มันมีความ ความหลากหลาย ให้มันมีความ ความ แตกต่างกันนะครับ ใน ในสวนเนี่ย เวลาที่ ผลผลิตเขาออกเนี่ย มันก็จะได้มีการสับเปลี่ยนกันบ้างนะครับ ผลไม้บางอย่าง บางช่วงปี บางช่วงฤดูกาลก็ ราคาตกต่ำนะครับ เออ ก็ เราก็ทำให้มันหลากหลายซะ อีกอย่างหนึ่งก็เราก็จะได้แบบดูแล ผลไม้ในแบบหลายๆหลายๆพันธุ์บ้างนะครับ ให้มัน ก็สนุกดีนะครับ จะได้ไม่ต้องแบบจำเจอยู่กับผลไม้ บางอย่างมากเกินไปนะครับ ก็ปลูกให้มันหลากหลายเอาไว้ มีทั้งแบบยืนต้นใหญ่ๆเลย แล้วก็ พวกต้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย พันธุ์พวก ที่เป็นพวกเลื้อยๆอย่างงี้ก็เดี๋ยวก็จะมาปลูกด้วยนะครับ พวก ฟักข้าวนะครับ พวกนี้เป็นต้น โอเค นี่ นี่ครับ ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง ซึ่ง ก็ใบก็ใหญ่ดีอยู่นะ ใบใหญ่ดีใช้ได้ ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์ดีนะครับ แล้วก็มีนี่ฮะ เรียกว่าอะไร กรงนะ <laughs> ปลูกอยู่ในกรงกันไก่ ก็จะได้ปลอดภัยจากพวก ศัตรู ศัตรูพืชตัวใหญ่ นี่ก็ จะคล้ายๆกันนะครับ ก็จะเป็นต้นอื่นๆ ดูแล้วก็ สมบูรณ์ดีอยู่นะครับ สมบูรณ์ดีอยู่เลย ก็เติบโตได้ดี เติบโตได้ดีแข็งแรงดีนะครับ แถบนู้นก็เหมือนกัน มาดูอีกต้นหนึ่ง โอ้ ใบใหญ่มากเลย ตัวนี้ก็ใบใหญ่ดียาวดีครับ นี่ ใหญ่ยาวดีเหมือนกันเนาะ โอเค ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีครับ มา มีหลายต้นครับ ปลูกหลายๆต้น แต่น่าจะไม่ขยายเพิ่มแล้วครับ ก็เอาประมาณ เนี่ยครับ สามสิบกว่าต้นเนี่ย ก็พอละสำหรับ สำหรับสวน สวนเรานะครับ แล้วเดี๋ยวตอนที่ ต้นเขาใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวทางพ่อ เดี๋ยวผมเขาจะเอามา ต้นที่มันเป็นเพาะเม็ดนะครับ ก็มาปลูกข้างๆ พอปลูกข้างๆเสร็จแล้วก็เอามาทาบเข้าไปหากันนะครับ แล้วก็ให้มันเป็นแบบ เราเรียกว่าเป็นระบบ ระบบเพิ่มรากนะ เพิ่มรากให้ ให้เขา มีการหาอาหารได้ดีขึ้น เติบโตเร็วๆขึ้นนะครับ โดยที่ต้น ต้นที่เป็นต้นรากเนี่ย เป็นต้นให้อาหารเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ต้นที่เป็นต้นทาบกิ่งก็เป็นต้นที่สำหรับ ให้ผลผลิตนะครับ เรามาเดินดูต่อ นี่ ต้นนี้ก็สมบูรณ์ สมบูรณ์ดีใช้ได้นะครับ แต่เรามีศัตรูพืชอีก อีกอันหนึ่งแล้วล่ะ ก็คือมดคันไฟ เนี่ยครับ มันมีมดคันไฟอยู่ เนี่ยมดคันไฟเนี่ยเดี๋ยวต้องจัดการนะครับ มันจะพวก มันจะคาบพวกเพลี้ยมาด้วยแหละ เนี่ยเดี๋ยวต้องจัดการมันนะครับ พวก ไอ้พวกนี้ โอเค นี่นะครับ ก็ อีกต้นหนึ่ง ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลย โอ้ รู้สึกว่า ระบบน้ำมาแล้วนะครับเนี่ย <laughs> น้ำมาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมเอ่ย โอเค อันนี้ น้ำมันกำลังจะเริ่มมานะครับ พอเริ่มเริ่มมามันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มันยังน้ำมันยังไม่เต็มสายเท่าไหร่นะ โอเค อันนี้ก็ เป็นการให้น้ำครับ เป็นการให้น้ำผ่านทางระบบท่อ อ่า โอเค ก็น้ำเริ่มมาเต็มที่มันก็จะอย่างเงี้ยครับ น้ำก็ระดับประมาณนี้ครับ ระดับประมาณนี้ แล้วก็ ความเยอะความน้อยก็แล้วแต่ระยะเวลาที่เราให้ดีกว่า เออ ระยะเวลาที่เราให้ก็ถ้าให้มากมันก็น้ำมันก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ เราไม่ได้ต้องการแบบว่า เอ้ย ลดภายในแบบห้านาทีก็ชุ่มไปเลย เราให้มันเป็นแบบ นานๆก็ได้นะครับ สายน้ำก็ประมาณแบบนี้ แล้วก็ ให้เขา ให้เขาแบบ ลดไปนานๆนะครับ แล้วก็ให้น้ำมันค่อยๆซึมลงไปข้างล่าง นะครับ ก็ได้เหมือนกัน นี่ นี่นะครับ มันก็เป็นระบบฉีดตรงเข้าหา เข้าหาลำต้นแบบนี้ ไปดูต้นอื่นกันดีกว่า นี่ นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับ โอเค <laughs> อันนี้ออกเป็นสองแฉก เนี่ยครับ มันก็จะรดน้ำตรงไปที่ที่ต้นเลย โอเค สะดวกดีครับ สะดวกดี ไม่ต้อง เดิน เดินอะไรอะ เดินตักน้ำมารดน้ำนะครับ ไม่งั้น โอ้โห ต้น คือตอนนี้สวนเราต้นไม้มันเยอะแล้วนะครับ เยอะมากแล้ว จะใช้วิธี เอาน้ำมา มารดน้ำเนี่ย มันก็รดเอง ตักมาเอง มันก็จะเหนื่อยนะครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับ สะดวกดี บริหารจัดการง่ายครับ เพียงแต่ว่าบางทีพอมันมีน้ำอย่างเงี้ย ไอ้พวกศัตรูพืชต่างๆ ที่เป็นสัตว์ พวกไก่ พวก พวกไก่ พวกหมา พวกนี้ครับ บางทีมันก็จะมาจัดการในท่อน้ำนี่แหละ ก็ต้องระวังไว้นะครับ สำหรับพวกเกษตรกรนะครับ ท่านเกษตรกรที่ อยากจะ ใช้ระบบนี้ก็ต้องกันเจ้าพวกหนู พวกหนู พวกไก่ ต่างๆเหล่านี้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาดู โซนใหม่นะครับ เป็นโซนสิบ โซนที่เราปลูก อาโวคาโดนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นอินทผลัมในอนาคตนะครับ โอเค ก็เป็น พามาเที่ยวนะครับ พามาดู พามาอัปเดตกิจกรรมในสวนนะครับ ในสวนไทรใหญ่ของเรา นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ หัวยุ่งไปหน่อยนึง <laughs> หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับ กับ โซนสิบสวนไทรใหญ่ครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับผม บ๊ายบายครับ